ครั้งที่แล้วครับ รายการ Key to Success เคยนำเสนอเรื่องราวของบุคลิกภาพกันมาแล้ว ที่จะนำพาให้ท่านนั้นสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจได้ มาครั้งนี้ครับเรามาติดตามกันต่อครับว่าเรื่องของบุคลิกภาพยังเป็นสิ่งที่สำคัญทั้งจากภายในสู่ภายนอกครับ ดังนั้นเราจะมาดูครับว่าเราจะสามารถที่จะเสริมบุคลิกภาพได้อย่างไรครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญครับ นั่นคือ knowledge specialist ของ Giffarine นะครับ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาองค์ความรู้ อาจารย์การุณชางประยูรครับ จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้ทราบว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรกับ Smart Personality Part ทู หรือภาค สอง ครับ
วันนี้สิ่งที่จะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องของ Smart Communication นะครับเขาบอกว่าสื่อสารอย่างไรจึงจะสำเร็จวันนี้มีเคล็ดลับมาให้ง่ายๆเลยนะครับไม่กี่ข้อคราวนี้ไปดูก่อนนะครับว่าก่อนอื่นนะครับในเรื่องของ Smart Communication นั่นนะครับอย่างแรกเขาบอกเวลาที่ลงภาคสนามนั่นนะครับการการพูดเพื่อสร้างคุณค่าเนี่ยหรือทำให้คนอื่นเขารู้สึกว่าเกิดเกิดความ เป็นวิธีการโน้มน้าวหรือทำให้คนอื่นรู้สึกคล้อยตามไปกับเราเนี่ยเขาบอกไม่ยากเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับโดยที่อย่างแรกเลยต้องดูก่อนว่าเวลาที่เราคุยกับผู้มุ่งหวังเนี่ยเราสามารถพูดเพื่อสร้างความยอมรับให้เกิดขึ้นกับตัวเราได้หรือเปล่าอย่างที่บอกก็คือว่าภาพรักภาพลักษณ์ครั้งแรกนะครับนะครับครั้งแรกเวลาที่เจอกันเขาเรียก first impression ความประทับใจครั้งแรกในการที่เจอกันส่วนใหญ่เนี่ยเคยเป็นไหมว่าบางทีเจอคนบางคนปั๊บยังไม่ได้คุยเลยเนอะแค่เห็นก่อนนะแล้วก็รู้สึกว่า คนนี้เนี่ยอยากคุยกับมันเว้ยอยากเข้าไปใกล้ชิดเขานั่นนะครับนะครับเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของรอยยิ้มก็ดีเรื่องของการแต่งกายก็ดีเขาดูแล้วมันอยากคุยกับเขาไปหมดเลยเนอะนะครับรวมถึงเรื่องวิธีการยิ้มด้วยคราวนี้ลองดูว่าการที่เราจะสร้างความยอมรับให้กับเขาได้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันจะมีวิธีการง่ายๆคือปกติที่เราได้ศึกษากันไปได้เรียนรู้กันไปเนี่ยหลายคนก็จะเรียนไปเป็นขั้นตอนนะพอเจอกันครั้งแรกปั๊บเล่าแผนการตลาดหลังจากนั้นเล่าจุดเด่นเล่าผลิตภัณฑ์แต่วันนี้เราลงภาคสนามปั๊บทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะนะครับทุกอย่างเปลี่ยนไปเป็นยังไงบางทีก็บอกว่าอ้าวพูดเรื่องผลิตภัณฑ์ก่อนบางคนบอกพูดเรื่องแผนการตลาดก่อนคราวนี้วิธีการที่จะเลือกพูดเนี่ยจะเลือกพูดได้จากอะไรนะครับก็มีอย่างหนึ่งที่ต้องฝึกกันให้มากขึ้นคือเรื่องของการวิเคราะห์ผู้มุ่งหวังเขาเรียก analyze นะครับการวิเคราะห์ผู้มุ่งหวังให้มากขึ้นสังเกตให้ง่ายก่อนว่าเราควรจะพูดเรื่องอะไรนะครับคราวนี้ถ้าเขาเป็นคนที่ดูแลและใส่ใจในเรื่องของสุขภาพมากๆเช่นบางคนเวลาที่เราไปเจอเขาเนี่ยสังเกตง่ายๆนะจากการที่เขาอาจจะเป็นผู้หญิงที่แต่งหน้าเก่ง นะครับแต่งหน้าเก่งเดินผ่านปั๊บโอ้โหหอมฟุ้งเลยนะยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยนะครับก็นั่นก็แปลว่าเขาก็ใส่ใจในเรื่องของความสวยความงามถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเปิดใจหรือสร้างคุณค่านะครับที่แตกต่างคือสร้างความยอมรับให้ได้ในเรื่องของสินค้าวันนี้เนี่ยตัวแรกจะเล่าให้ฟังว่าถ้าเน้นสินค้าเนี่ยสินค้าอะไรบ้างของเราเป็นจุดเด่นซึ่งคนอื่นไม่มีนะครับซึ่งคนอื่นไม่มีนี่ถือเป็นสินค้าที่เราเนี่ยเขาเรียกเป็นสินค้าที่นำกระแสสินค้านำกระแสคือคนอื่นเขายังไม่มีหรอกแต่เราเนี่ยมีเป็นเจ้าแรก ใช่ไหมเรามีเป็นเจ้าแรกยิ่งเป็นเซตของ เป็นคอลลาเจนนั่นนะครับคอลลาเจนนี่ก็เป็นซีรีส์เลยนะตั้งแต่คอลลาเจนขวดขวดแรกนั่นนะครับสิ่งที่เป็นจุดแตกต่างของเขาก็คือว่าถ้าใครที่ชอบรสชาตินะครับชอบรสชาติของน้ำทับทิมเนี่ยนะมันจะมีความหอมหวานนะครับจะมีความหอมหวานเนี่ยก็แนะนำว่าขวดแรก นะครับสำหรับน้องๆบางคนก็บอกวันนี้เนี่ยคอลลาเจนรู้ไหมมันคืออะไรคอลลาเจนเนี่ยมันคือสิ่งที่ถ้าพูดง่ายๆมันเปรียบเสมือนขื่อบ้านเนาะ มันเหมือนขื่อบ้านนะวันนี้คอลลาเจนเหมือนขื่อบ้านวันนี้ถ้าคอลลาเจนมันดีปั๊บขื่อบ้านมันแข็งแรงเนาะนะครับหลังคามันคือผิวของเราเนาะนะฮะหลังคามันก็ยังดีอยู่เนาะแต่ถ้าวันนี้เนี่ยขื่อบ้านไม่แข็งแรงปั๊บพอขื่อมันยวบหลังคามันก็ยวบตามถูกไหมใช่ไหมฮะวันนี้เวลาส่องกระจกลองสังเกตหลังคาบ้านท่านให้ดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เน้นเรื่องของของสินค้านะครับคราวนี้ลองไปดูว่าอีกหนึ่งอย่างคือเน้นเรื่องของการบริการคราวนี้เรื่องของการบริการหรือ service เนี่ยมันมีคำพูดคำหนึ่งได้ยินบ่อยมากนะฮะเขาบอกว่า service mind เคยได้ยินไหมฮะ service mind แปลเป็นภาษาไทยคือการบริการด้วยหัวใจใช่ไหมการบริการด้วยหัวใจคราวนี้เวลาบริการด้วยหัวใจเป็นยังไงเวลาเจอผู้หวังบางครั้งเนี่ยนะครับเราเนี่ยเวลาไปคุยกับเขาแล้วเราก็บอกว่าออพอคุยเสร็จปั๊บปิดการขายเรียบร้อยนะฮะปิดการขายเรียบร้อยแล้วเนี่ยบางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรนะน้องเดี๋ยวของที่พี่สั่งเนี่ยไม่ต้องรีบเอามาให้นะไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบพี่ยังไม่รีบเท่าไหร่นะครับไอเราก็วางใจนะชะล่าใจเราก็ไปเลยนะฮะเราก็ไปหาผู้หวังรายอื่นนะครับหาผู้หวังรายอื่นจนในที่สุดอาจจะลืมผู้หวังรายแรกไปนะครับแต่คราวนี้วิธีการสร้างความประทับใจในเรื่องของการบริการแบบง่ายที่สุดก็คือว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราบริการเกินความคาดหวังในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย เกินความคาดหวังนะเช่นเขาบอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยเอามาให้ก็ได้นะครับปรากฏว่าอีกสองวันเรามาแล้ว นะครับเขาจะเกิดความประทับใจทันทีนะครับเขาจะเกิดความประทับใจทันทีหรือบางครั้งเนี่ยวันนี้เนี่ยข้อมูลในการแข่งขันวันนี้นะครับในการที่เราอยู่ในโลกใบนี้เขาบอกว่าในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับถ้าเป็นในยุคก่อนๆนะครับหรือในยุคนี้บางคนยังใช้อยู่เนาะเขายังบอกว่ามันมีเรื่องของ สาม เอส หนึ่ง เอ็ม อยู่เลยมันคืออะไรเขาบอกหนึ่งคือ selling คือเรื่องของการขายเขาบอกวันนี้คนเราหนีไม่พ้นเรื่องการขายนะนะครับแม้เราจะบอกว่า เราไม่อยากขายแต่เราหนีไม่พ้นเรื่องการขายทำไมถึงหนีไม่พ้นเราคุยกับเพื่อนเราขายความคิดให้กับเพื่อนเหมือนกันเพียงแต่เพื่อนจะซื้อหรือไม่ซื้อซื้อหรือไม่ซื้อคืออะไรเขาจะยอมรับในสิ่งที่เราพูดหรือเปล่าเท่านั้นเองคราวนี้การที่จะยอมรับในสิ่งที่คนอื่นพูดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากหลายๆอย่างนะครับแต่สิ่งง่ายๆเลยมันเกิดได้จากสองอย่าง อย่างแรกคือเรื่องของวจนภาษาหรือภาษาพูดนั่นเองข้อต่อไปครับเน้นในการสร้างคุณค่ากับผู้บริโภคและสังคมส่วนรวมคราวนี้เดี๋ยวลองไปดูหน้าต่อไป นะครับหน้าต่อไปนะครับการสร้างความผูกพันในตราสินค้าจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยได้ยินภาษาอังกฤษที่บอกว่า brand loyalty เนี่ยความจงรักภักดีต่อแบรนด์นะฮะคำนี้บางคนบอกโอ้โหกว่ามันจะเกิดเป็นคำนี้ได้เนี่ยมันยากนะแต่จริงๆไม่ยากง่ายนิดเดียวนะครับง่ายนิดเดียววิธีการคือยังไงครับอย่างแรกเลยคือดูก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราให้ผู้บริโภคมีส่วนร่วมกับการที่เขาจะพูดถึงสินค้าหรือแบรนด์ของเราหรือเปล่าโดยที่เราเนี่ยนะครับไม่แสดงพฤติกรรมหรือสีหน้าไม่พอใจเคยเจอไหมบางทีลงภาคสนามเนี่ยนะครับปรากฏว่าผู้มุ่งหวังเนี่ยพูดถึงเราเนี่ยนะครับเราไปเจอเขาปั๊บพอพูดถึงเรื่องของธุรกิจเครือข่ายปั๊บเขาพูดทันทีว่าโอ๊ย อย่ามาชวนพี่เลยน้องพี่อย่าทำขายตรงมันไม่รู้เท่าไหร่แล้วเคยเจอไหมฮะแบบนี้ นะฮะพี่ทำมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วโอ้ยก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะฮะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย ในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับวิธีการที่เราจะเหนือเหนือคนอื่นเนี่ยโดยที่เราเองเนี่ยนะครับต้องนิ่งให้เป็น ฟังให้เก่งวันนี้ถ้าฟังไม่เก่งเราจะไม่รู้เลยว่าผู้มุ่งหวังต้องการอะไรนะครับเมื่อฟังเป็นปั๊บเขาฟังกันยังไงฟังให้เป็นอย่างแรกฟังดีๆก่อนว่าเขาพูดมาเนี่ยเขาต้องการอะไร นะครับเขาต้องการอะไรเมื่อไหร่ก็ตามผู้หวังพูดมาว่าโอ๊ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ดีพี่เจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็ฟังอย่างเดียวนะครับฟังอย่างเดียวแล้วฟังว่าเขาต้องการสื่ออะไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญเมื่อเขาพูดปั๊บเราพยายามหาจุดที่เราต้องการเขาต้องการคำตอบนะครับเช่นถ้าเขาถามว่าแล้วทำไมต้องเป็น Giffarine ล่ะ นะครับแล้วเรามีจุดเด่นหรือจุดที่แตกต่างจากธุรกิจเครือข่ายอื่นอย่างไรถ้าถามตอนนี้ตอบได้ไหมฮะ ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายจริงๆก็ถ้าบอกถ้าพูดกันตามตรงเนาะเราคุยกันเองนะนะฮะแม้จะมีการบันทึกเทปก็ตามจริงๆมันก็ไม่ค่อยต่างถูกไหมคนอื่นเขาก็หลากหลายเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างจากคนอื่นคืออะไรวันนี้เนี่ยนะครับเราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าวันนี้เราเน้นในเรื่องของการที่เราอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของสินค้าจริงๆนะครับโดยที่คนที่เป็นเจ้าของสินค้าจริงๆเนี่ยวันนี้เราทราบความลับอยู่อย่างหนึ่งใช่ไหมว่าวันนี้เวลาลงภาคสนามหรือไปซื้อของในห้างเนี่ยนะครับมันจะมีเงินใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่คนอื่นเนี่ยนะครับคนที่เป็นเจ้าของสินค้าก็ดีเจ้าของห้างก็ดีเขามีการบวกแล้วเขาเอาตรงนี้ไปนี่ออกไหมนะครับแต่วันนี้เราบอกว่าวันนี้ Giffarine เองเนี่ยเรามีเงินปันผลตอบแทนกลับคืนให้สูงที่สุดนะครับจนบางคนมีข้อโต้แย้งขึ้นมาในหัวบอกว่าเอ๊ะมันเหมือนกับแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า หรือมันเหมือนกับเอ๊ะแล้วเงินตรงนี้เราเขาจะได้ยังไงนี่ออกไหมครับคิดง่ายๆแบบนี้ Giffarine เหมือนสหกรณ์ขนาดใหญ่ วันนี้เราไปซื้อของในสหกรณ์ขนาดใหญ่เนาะนะครับแล้วเราก็ได้เงินปันผลจากสหกรณ์ทุกครั้งที่เราไปซื้อนะครับเราก็ได้เงินปันผลกลับคืนไปแต่สิ่งที่มันพิเศษมากกว่านั้นเนี่ยคำว่าเครือข่ายเป็นคำมหัศจรรย์มากนะครับ Multi Level Marketing หรือธุรกิจเครือข่ายเนี่ยความมหัศจรรย์ของมันก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราเริ่มต้นจากเราคนแรกเราถือว่าเป็น ซี อี โอ หรือเป็นเจ้าของบริษัท เราเป็น ซี อี โอ นะเราเป็นเจ้าของบริษัทหลังจากนั้นเมื่อเราใช้สินค้าดีปั๊บมันจะเกิดจากความภาคภูมิใจในการใช้สินค้าที่เรารู้สึกดีจริงๆเนี่ยหนึ่งชิ้นนะครับแล้วเราใช้ดีปั๊บ คนไทยมีความน่ารักอย่างหนึ่งพอใช้ดีปั๊บชอบเล่าให้เพื่อนฟัง ใช่ไหมชอบเล่าให้เพื่อนฟังนะครับนี่คือนี่คือจุดเด่นของเรานะครับอย่างต่อไปจุดเด่นของเราคือเรื่องของ License of Network นะครับที่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรามีเนี่ยคือว่าวันนี้เมื่อสมัครแล้วสมัครครั้งเดียวแต่มันยาวนานตลอดชีวิตนะ มันยาวนานตลอดชีวิตนะครับการที่เป็นเจ้าของธุรกิจวันนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามองสามอย่างเท่านั้นเองธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นเจ้าของลูกชิ้นปิ้งก็ดีเจ้าของหนังสือก็ดีเจ้าของโรงแรมก็ดีมองสามอย่างอย่างแรกคือหนึ่งนะฮะการทำธุรกิจอะไรก็ตามหนึ่งดูว่า อะไรฮะ ฮะเสียงมันดังใช่ไหมฮะ เอ๊ะไมค์ไมค์มันมันเป็นอะไรวะฮะ อ่ะโอเคหนึ่งก็คือว่าอย่างแรกนะอย่างแรกคือนะครับมีเงินทุนหรือเปล่า เรามีเงินทุนหรือเปล่านะครับอย่างที่สองธุรกิจนั้นเนี่ยมันมีกำไรไหมถ้าทำแล้วมีกำไรไหมอย่างที่สามธุรกิจนั้นเนี่ยทำแล้วมันมีความเสี่ยงไหมเอาง่ายๆวันนี้ถ้าอยากเปิดร้านขายของหรือร้านขายเสื้อผ้าสักร้านนะนะฮะลองดูตัวเองนะถ้าสมมติอยากเปิดสักร้านหนึ่งนะง่ายนิดเดียวดูก่อนมีตังค์ไหม ดูว่ามีตังค์ไหมร้านเสื้อผ้าร้านหนึ่งไม่ต้องร้านใหญ่หรอกเอาร้านที่เขาเปิดเล็กๆตามหน้าห้างสรรพสินค้าทั่วไปนั่นนะครับเขาบอกใช้เงินทุนก้อนแรกอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาทในการจะลงเสื้อผ้าได้ร้านหนึ่งร้านนะ อย่างที่สองครับก็ให้มองถึงไหนแล้วเนี่ย อย่างแรกเรามีเงินไหมนะฮะอย่างที่สอง อย่างที่สองเนี่ยนะครับก็คือว่าธุรกิจนั้นเนี่ย มันมีกำไรหรือเปล่านะฮะมันมีกำไรไหมเช่นวันนี้ถ้าเปิดร้านเสื้อผ้าเนี่ย ก็ไปมองเรื่องความเสี่ยงแล้วเอ๊ะคนที่เปิดร้านเสื้อผ้าเหมือนเรามันมีกี่เจ้าวะถูกไหมนะครับและไอ้คนที่มันเปิดขายเสื้อผ้าสไตล์เดียวกับเรามันมีกี่ร้านวะเราก็จะพยายามไปดูถูกไหมฮะไปดูว่าเอ๊ะถ้ามีหลายร้านเราก็มักจะไปดูว่าเอ๊ะเขาขายราคาเท่าไหร่ ถูกไหมครับก็จะไปบลัฟกันหรือว่าไปแข่งขันกันเรื่องของราคานั่นแหละนะครับแล้วก็แย่งลูกค้ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของความเสี่ยงกับเรื่องของกำไรคราวนี้ธุรกิจของเสื้อผ้าเนี่ยนะครับผมเคยคุยกับแม่ค้าขายเสื้อผ้าเนี่ยนะครับผมพูดเสมอเลยแม่ค้าส่วนใหญ่บอกว่าเวลาขายของหรือขายเสื้อผ้าเนี่ยนะเขาบอกสามเดือนถึงจะได้ทุนคืนนะ สามเดือนได้ทุนคืนเดือนที่สี่ถึงจะเป็นกำไร นะครับแต่ไอ้ช่วงสามเดือนแรกมันเกิดอะไรขึ้นสามเดือนแรกก็คือว่าในช่วงที่ยังไม่ได้ต้นทุนเนี่ยนะครับนั่นแปลว่ามันต้องมีเงินหมุนเกิดขึ้น ใช่ไหมครับบางทีต้องมีการเอานำเงินในอนาคตมาใช้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นการเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมันมองสามส่วนแต่วันนี้เนี่ยผมบอกความมหัศจรรย์ของธุรกิจเครือข่ายมันคืออะไรหนึ่งลงทุนหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นะครับลงทุนหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเงินหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนี่ยบางคนบอกว่า มันหาไม่ยากเนาะแต่บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหทำงานวันหนึ่งนะถึงจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแต่จริงๆมันคือการวางระบบสำรองของชีวิตของตัวเองทั้งชีวิตกับเงินหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสิ่งต่างๆที่จะเป็นผลประโยชน์กลับมาเต็มไปหมดเลยนี่ยังไม่รวมถึงเรื่องของประกันการท่องเที่ยวต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราสามารถพูดพูดได้มันเป็นจุดเด่นนะครับคราวนี้ลองไปดูต่อครับว่าวันนี้เนี่ยนอกจากเราให้ผู้บริโภคเนี่ยนะครับสามารถมีส่วนร่วมในการนำเสนอเกี่ยวกับสินค้าแล้วอย่าลืมขอบคุณเขาหลังจากที่เขาติ หรือชม นะครับทิ้งความปากไวและปากจัดเอาไว้ที่บ้านนะฮะ เข้าใจว่าบางคนเป็นคนเป็นนิโคสมัยก่อนนะฮะฉันก็สู้คนนะฉันก็สู้คนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าเป็นคนปากไวปากจัดคราวนี้พอมองมาพูดต่อไปเรื่องของการวางแผนในการใช้สื่อ สื่อวันนี้เนี่ยนะครับถือเป็นเขาเรียกมันมีความจำเป็นมากๆเลยนะในธุรกิจนี้นะครับยิ่งวันนี้โลกเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางคนบอกว่าวันนี้พี่ยังใช้อินเทอร์เน็ตไม่เป็นเลยคราวนี้ลองไปดูต่อว่าการวางแผนในการเลือกใช้สื่อนี้สื่อมีเต็มไปหมดเลยนะสิ่งพิมพ์วิทยุโทรทัศน์อะไรเต็มไปหมดวันนี้เราจะเลือกใช้สื่อยังไงให้เหมาะกับกลุ่มผู้มุ่งหวังหรือกลุ่มเป้าหมายที่จะไปคุยด้วยลองไปดูครับอย่างแรกเลยครับ สื่อที่มันมีความจำเป็นที่สุดในธุรกิจนี้นะสื่อที่มีความจำเป็นที่สุดในธุรกิจนี้คือสื่อบุคคล สื่อบุคคลบุคคลคือใครล่ะบุคคลคนนี้ตัวเรา ถูกไหมบุคคลคนนี้คือตัวเราเราวันนี้นะครับในฐานะเจ้าของธุรกิจ นอกจากเจ้าของธุรกิจเรายังเป็นเจ้าของสินค้ากว่า สองพัน รายการด้วยวันนี้ถ้าเจ้าของสินค้าเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยวันนี้เจ้าของสินค้าหลักๆของเราคืออะไรบ้างครับ เครื่องสำอางถูกไหมวันนี้เป็นผู้หญิงแต่ไม่เคยแต่งหน้าเลยแป้งอย่าได้มาโดนหน้าคุณเลยนะ <laughs> นะอันนี้เนี่ยนะครับเวลาไปคุยกับใครเขาปั๊บนะครับความน่าเชื่อถือมันก็ไม่เกิดถูกไหมนะครับเพราะอะไรเพราะเจ้าของเองยังไม่เคยแต่งหน้า ถูกไหมฮะจะมานำเสนอเครื่องสำอางน้องแป้งใช้ดีมากนะฮะแป้งใช้ดีมากแต่หน้าแกมันแผลบเลยนึกออกไหมครับ พอเดินมาหน้าผากนี่มันวับวับวับนะนะครับหรือวันนี้เรื่องของอาหารเสริมครับสุขภาพของตัวท่านเองเนี่ยนะในช่วงนี้หลายคนป่วยนะมีคนป่วยบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าตัวเองดูแลตัวเองไม่ดีเนี่ยนะครับแล้วคุยกับผู้มุ่งหวังเนี่ยพอไปถึงว่าไอคอกไอแคกไอกระดอกกระแดกยันกระดักกระดาคมอะไรเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดีหรือเรื่องของสุขภาพร่างกายอย่างที่คุณหมอตั้มได้คุยไปนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราเองเนี่ยนอกจากที่จะทานอาหารเสริมแล้วเนี่ยบางทีอาหารเสริมมันจะเกิดประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลดีที่สุดอย่างเช่นแคลเซียมอย่างเงี้ย ท่านรู้ไหมว่าบางคนบอกกระดูกบางกระดูกเริ่มผุนะครับอัดแคลเซียมเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปวันหนึ่งต้องการประมาณแปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย ถูกไหมครับวันวันหนึ่งเราทานข้าวเช้ากลางวันเย็นถูกไหมครับสามมื้อเราจะได้แคลเซียมเนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่เกินสองร้อยร้อยกว่าๆไม่เกินสองร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คนไทยถ้าคนไหนที่ไม่ดื่มนมเลยนะก็แนะนำว่าต้องเพิ่มแคลเซียมให้กับตัวเองแต่คราวนี้แคลเซียมเนี่ยมันจะสามารถออกฤทธิ์ได้ดีนะครับถ้าทานเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยนะมันจะออกฤทธิ์ดีก็ต่อเมื่อท่านเองก็ต้องมีการออกกำลังกายหรือเคลื่อนไหวร่างกายด้วยมันถึงจะเกิดประสิทธิภาพนะครับมันถึงจะเกิดประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดคุยโดยใช้สื่อบุคคลทำยังไงก็ถึงจะอยากคุยด้วยสร้างความเป็นกันเองให้มากที่สุดเวลาเจอกันเขาเรียกว่า face to face นะเจอกันแบบตัวต่อตัวนะนะครับเจอกันแบบตัวต่อตัวสร้างความเป็นกันเองให้มากที่สุดวางแผนว่าจะใช้สื่ออะไรวันนี้ถ้าคนที่เป็นวัยรุ่นขอดูมือวัยรุ่นหน่อยได้ไหมฮะ ขอดูมือวัยรุ่น โอ้วัยรุ่นหมดเลยนะ โอ้ตายแล้วนะฮะ มีผมอายุเยอะอยู่คนเดียวนะ แต่ปีนี้ย่างยี่สิบสองแล้วผมก็โอเคนะฮะ คราวนี้ก็บอกว่า innovation idea หรือว่านวัตกรรมในเรื่องของความคิดในยุคนี้นะลองดูนะวันนี้ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้สื่อที่เป็นเทคโนโลยีต่างๆนะครับลองดูนะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เรามีอยู่มันใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่า เอาจริงๆวันนี้ใครยังใช้โทรศัพท์หน้าจอขาวดำอยู่มีไหมฮะขอดูมือหน่อยฮะ ยังใช้ขาวดำอยู่นะ มีไหมฮะ ยังใช้หน้าจอขาวดำมีไหมฮะ ไม่มีเหรอโถว่าจะให้สักหน่อยมีเครื่องสีหลายเครื่องนะฮะ ยิบยกเลยใช่ไหมฮะเขาบอกว่าถ้าวันนี้ใช้โทรศัพท์รุ่นไหนก็ได้นะครับรุ่นไหนก็ได้ท่านรู้ไหมว่าโทรศัพท์มือถือหรือโทรศัพท์เคลื่อนที่ของท่านเนี่ยนะครับเขาเรียก mobile phone เนี่ยมันสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ เคยใช้ เอส เอ็ม เอส ในการทำธุรกิจไหมครับ เคยไหม บางคนเคยบางคนไม่เคยเวลาคุยกับผู้มุ่งหวังเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการสร้าง participate หรือการสร้างปฏิสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์นะนะฮะปฏิสัมพันธ์นะครับไม่ใช่คำว่าสนธินะครับสัมพันธ์นะครับปฏิสัมพันธ์เนี่ยเวลาคุยกับลูกค้าหรือคุยกับผู้มุ่งหวังนั่นนะครับนั่นคือการทำให้เขารู้สึกว่าเราคือเพื่อนวันนี้ลูกค้าไม่ต้องการถูกนำเสนอหรือขายสินค้าแต่ลูกค้าต้องการที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพหรือสินค้าที่เขาอยากจะใช้ ถูกไหมนะครับหรือวันนี้คนอยากจะซื้อของโดยที่เราไปเล่าให้เขาฟังเนี่ยเขาไม่อยากจะซื้อของแต่เขาต้องการนะฮะเขาต้องการที่ปรึกษาและถ้าเขาอยากจะซื้อของเขาจะไม่อยากซื้อของแต่เขาจะซื้อคนก่อนที่เขาจะซื้อของ ถูกไหม ถูกวันนี้ถ้าเขาไม่ชอบเราเขาไม่มีทางที่อยากจะใช้สินค้าที่เราบอกว่าใช้แล้วดีแล้วไปเล่าต่อ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำยังไงให้คนคนหนึ่งเขาชอบเรามันมีเทคนิคง่ายๆนิดเดียวนะครับมีเทคนิคง่ายๆนิดเดียวนะเขาบอกเจ็ดวินาทีแรก อยากรู้ไหม เจ็ดวินาทีแรกเนี่ยจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย ตกหลุมรักไม่ใช่สิ เจ็ดวินาทีแรกจะทำให้คนคนหนึ่งเขารู้สึกอยากจะพูดคุยกับเราต้องทำอย่างไรเหมือนกันกับแปดวินาทีแรกที่ผู้หญิงหนึ่งคนจะทำให้ผู้ชายหนึ่งคนหันมาสนใจทำอย่างไร อยากรู้อันไหนมากกว่ากันฮะเอาเจ็ดวินาทีหรือแปดวินาทีฮะ ฮะ พี่ยังอยากรู้แปดอยู่แล้ว แม่คุณป้าคุณป้าน่ารักมากเลยนะ คุณป้าบอกเอาแปดก่อน นะเอาเจ็ดวินาทีก่อนเจ็ดวินาทีแรกโอ้โหง่ายมากเจ็ดวินาทีเนี่ยนะครับอย่างแรกอย่างแรกเลยนะสังเกตนะสังเกตนะเขาบอกว่าดวงตาคือหน้าต่างของ หัวใจถูกไหมเวลาเราเจอใครก็แล้วแต่ครั้งแรกปั๊บนะครับพอปักกันแหมปั๊บ ปักกันแหมแปลว่าอะไรเนี่ย เจอกันพอเจอกันพอเจอกันบางบางคนเริ่มเครียด บางคนเริ่มเครียดนะฮะข้าม step ไปเลยนะฮะเวลาเจอกันครั้งแรกปั๊บเนี่ยนะครับเจอกันครั้งแรกเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่าวันนี้ลองสังเกตนะคนที่เราไม่รู้จักหรือคนที่รู้จักเราก็ดีเวลามองเขามักจะมองตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเคยสังเกตไหม เออแล้วสงสัยมันทำไมเขามองศีรษะจรดเท้า แล้วรู้ไหมเวลาที่เขามองเราตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเขาคิดอะไรก็มองว่าคนคนนั้นเนี่ยดูดีหรือเปล่าถูกไหมครับวันนี้แม้คนเราจะเลือกเกิดไม่ได้ถูกไหม นะครับถ้าเลือกเกิดได้ป่านนี้เราเลือกเกิดหน้าตาดีกันหมดแล้วถูกไหมฮะนะฮะวันนี้คนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราสามารถปรับตัวเองหรือบุคลิกภาพของตัวเองเนี่ยให้ดูดีขึ้นได้ง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียวนะครับอะไรเป็นสิ่งที่ง่ายนิดเดียววันนี้เนี่ยสิ่งที่ผู้ชายชอบผู้หญิงคืออะไร นะครับผู้หญิงเนี่ยมีหลายแบบเขาบอกผู้หญิงเนี่ยนะครับ จากการวิจัยบอกผู้หญิงในโลกนี้เนี่ยนะ สวยทุกคนจริงไหมฮะ ใช่ไหม ท่านยอมรับขนาดนั้นเลยแล้วครับ ผู้หญิงคนนี้ในโลกนี้สวยทุกคนแต่คนไม่สวยเป็นใครท่านรู้ไหมครับ ฮะ คนไม่สวยเป็นใครครับ ฮะ บางคนชี้เพื่อน จริงๆสวยทุกคนแต่คนที่ไม่สวยคือคนที่ขี้เกียจดูแลตัวเอง ถูกไหมคนที่ขี้เกียจดูแลตัวเองเคยสังเกตไหมฮะตอนเราวัยรุ่นอ้อๆเนี่ยเคยวัยรุ่นไหมฮะ ยังตอนนี้ยังวัยรุ่นกันอยู่นะผมก็ยังวัยรุ่นอยู่นะฮะตอนเราวัยรุ่นเนี่ยนะครับลองสังเกตนะครับตอนเด็กๆเนี่ยนะฮะเวลาเราส่องกระจกตอนเช้าเนี่ยเราไม่ค่อยสนใจอะไรตัวเองถูกไหมนะครับไม่ค่อยสนใจอะไรหรอกเรามักจะมาสนใจตอนที่อายุมันเลยเลขสามขึ้นมา ถูกไหมพอยี่สิบกว่าๆยี่สิบแปดหรือสามสิบขึ้นมาเนี่ยเรามักจะมาสนใจตัวเองหน้ากระจกบ่อยๆ ใช่ไหมฮะเวลาส่องปั๊บ เลขสามเราวะเนี่ย ตอนเด็กๆเวลาเรามีเรามีพี่นะฮะมีพี่เนี่ยเวลามีพี่หรือมีญาติที่อายุมากกว่าเนี่ยพอเราอายุสิบกว่าแล้วพี่อายุประมาณยี่สิบกว่านะฮะพอถามอายุเท่าไหร่อ่ะยี่สิบห้าตอนนั้นเราสิบหกโคตรแก่เลย เคยเป็นไหม เคยเป็นใช่ไหมฮะแล้วก็บอกโหแก่มากอายุมากนะฮะแต่พอเราสามสิบปั๊บ เรายังดูดีอยู่เลย ปลอบใจตัวเองตลอดนะถูกไหมปลอบใจตัวเองแต่วันนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะมาดูแลตัวเองในขณะที่อายุเนี่ยมากขึ้นแล้วสิ่งที่มันเป็นอนุมูลอิสระในร่างกายเนี่ยมันเริ่มร่วงโรยลงหลังยี่สิบห้านี่จำไว้เลยนะครับว่าพอตั้งแต่ยี่สิบเป็นต้นไปแล้วเนี่ยนะครับ คอลลาเจนผลิตน้อยลงถูกไหมประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมันลดน้อยลงนะลดน้อยลงนะครับและท่านลองคูณเข้าไปเรื่อยๆถ้าตอนนี้สี่สิบเอา หนึ่งจุดห้า คูณเข้าไป นะฮะนั่นคือเปอร์เซ็นต์ของคอลลาเจนที่มันลดลงจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คนส่วนใหญ่มักจะดูแลตัวเองเวลาที่เกิดปัญหาแล้วแต่ไม่เคยดูแลตัวเองในขณะที่ปัญหามันยังไม่เกิดเหมือนคนที่ป่วยเป็นเบาหวานหรือคนที่ป่วยจะป่วยเป็นเอดส์สมมตินะฮะคนที่จะป่วยเป็นเบาหวานหรือคนที่จะป่วยเป็น เอช ไอ วี ต่างๆเนี่ยไอตอนทำไม่ป้องกันหรอก นะฮะแต่ไอตอนเป็นแล้วบอกว่าเราต้องป้องกันนะนึกออกไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูแลตัวเองตั้งแต่ก่อนที่มันจะเกิดปัญหาขึ้นเหมือนเรื่องของริ้วรอยเหมือนกันแต่ถามตอนนี้ยังดูแลตัวเองทันนะยังดูแลตัวเองทันย้อนกลับไปเจ็ดวินาทีแรก เจอปั๊บเขามองศีรษะจรดเท้าเขามองก่อนว่าผมเราเป็นยังไง นะครับมีรังแคเยอะไหม สีผมมันเข้ากับหน้าไหมนะครับบางทีเวลาเจอผู้หญิงหนึ่งคนนั้นนะครับแล้วเราคุยกับเขาเนี่ยเคยเจอไหมครับว่าสงสัยไหมบางทีทำไมมันทัดหูตลอดเวลา ค่ะ อ๋อ นะมันปวดคอบ้างไหมเนี่ยถามจริง นะฮะหรือบางทีเวลาแต่งหน้าก่อนออกจากบ้านเคยสังเกตไหมฮะเวลาเขียนเขียนคิ้วทำไมต้องอ้าปากด้วย บางคนเวลาเขียนคิ้วต้องอ้าปากนะนะฮะนะครับเจ็ดวินาทีแรกเอ้ากลับไปนะฮะนอกเรื่องไปเยอะนะครับ หนึ่งนะครับดูตัวเองดีหรือเปล่าหรือในเรื่องของการแต่งกายนะครับการแต่งกายออกจากบ้านวันนั้นเนี่ยถามว่าถ้าเป็นตำราสมัยก่อนนะนะครับตำราสมัยก่อนเขาบอกว่าวันนี้นะถ้าเป็นตำรายุคก่อนรองเท้ากระเป๋าต้องเป็นสีเดียวกัน สมัยก่อนสมัยก่อนนะก็ไม่นานมากเท่าไหร่ย้อนกลับไปประมาณสามปี กระเป๋ารองเท้าต้องเป็นสีเดียวกันแต่งตัวสีเสื้อผ้าต้องไม่เกินสามสีก่อนออกจากบ้าน ถูกไหม นะครับแต่เดี๋ยวนี้ครับยุคนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไป โลกเปลี่ยนไปตอนนี้แฟชั่นในยุคนี้เป็นยังไงแฟชั่นในยุคนี้กระเป๋ากับรองเท้ามันต้องเป็นสีที่มันไม่เหมือนกัน อืมนะครับการแต่งตัวที่เป็นสีเสื้อผ้าสีเดิมๆเนี่ยสีทึบๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูแล้วน่าเบื่อ นะครับเสื้อต้องเป็นสีหนึ่งกางเกงต้องเป็นสีหนึ่งเข็มขัดต้องเป็นสีหนึ่ง ถามจริงกล้าแต่งไหมเนี่ย นะฮะแต่คราวนี้วิธีการแต่งครับเอาที่ง่ายที่สุดแล้วสามารถอยู่อยู่ยั้งยืนยงและคงกระพันนะแต่งตัวแต่งอย่างไรก็ได้แต่แต่งแล้วให้มันเหมาะกับตัวเอง นะครับคราวนี้วิธีการแต่งให้เหมาะกับตัวเองรบกวนว่ามันมีวงเล็บข้างท้ายด้วยว่ากรุณาถามเพื่อนด้วยว่าเหมาะจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการแต่งกายแต่งให้ดูเหมาะกับตัวเองวิธีการแต่งให้เหมาะกับตัวเองทำอย่างไรหนึ่งนะครับสอตัวแรกสะอาด แต่งแล้วดูสะอาดนะครับแต่งแล้วดูสะอาดหมายความว่าอย่างไรถ้าคนผิวคล้ำนะครับถ้าเราเป็นคนที่มีผิวคล้ำพยายามเป็นความเชื่อที่ผิดนะที่บอกถ้าตัวดำผิวคล้ำแล้วใส่สีเข้มจะทำให้ตัวขาวไม่จริง นะฮะไม่จริงนะไม่จริงนะครับไม่ใช่เรื่องจริงถ้าผิวคล้ำให้ใส่สีโทนอ่อนนะครับสีโทนอ่อนนะครับเช่นฟ้าอ่อนได้นะครับฟ้าหม่นหม่นได้นะครับชมพูอ่อนได้นะครับอย่าไปใส่สีเข้มถ้าผิวคล้ำแล้วไปใส่สีดำโอ้โห บูชาราหูชัดๆนะ นะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมันก็ต้องก็ต้องดูนะหรือถ้าคนขาวอย่าไปใส่สีที่มันสว่างเกินไปนะครับเช่นใส่สีเนื้ออย่างนี้นะครับมันก็ยิ่งขาวเกินไปนะครับหรือใส่สีที่มันสว่างอย่างเดียวมันก็ขาวเกินไปเพราะฉะนั้นการเลือกเลือกสีในงานแต่งกายต้องดูด้วยว่ามันเหมาะกับผิวของเราหรือเปล่าหรือบางคนนะครับลองดูรูปหน้าตัวเองด้วยว่ารูปหน้าแบบนี้ดัดผมเนี่ยเข้าไหมวันนี้เนี่ยเรื่องของตั้งแต่ศีรษะจรดเท้ามันเป็นอะไรที่เขาบอกหนึ่งต้องดูมันเข้ากับตัวเองหรือเปล่า
เรื่องราวของบุคลิกภาพครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันต่อว่าเราจะเสริมบุคลิกภาพได้อย่างไรครับ